ซ่อนแห้งพี่น้อง ยอดใหญ่ๆกว่ารั่วซะละ มึงจะ งามแห้ง งามๆเลยจ้า ลวกกันเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลยจ้า จ้ะ หอมบักใหญ่ ลวกเที่ยเดียวเลย เดี๋ยวรอให้เขาเดือดกันนะจ๊ะ เดือดเดือดเขาจังกลับอีกทางหนึ่งขึ้น เอาทางหนึ่งลง ก็แล้วพี่น้อง ไม่ยากแกงเม็ด เว้าว่าลวกแต่บ่แม่นลวกเด้อจ้ะ ยายโดนัทต้มเอา ต้มให้เพิ่นอันก้านเปื่อยๆเนาะจ้ะ ก้านอ่อนๆนี่เสียดาย กินทั้งก้าน อุ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ พามาเก็บผักจ้ะพี่น้อง เลิกงานมาย่างผ่าน อยู่ข้างทางจ้ะงามงาม นี่แต่หย่อนงามๆพี่น้อง ผักสะเดาฝรั่งเด้อจ้ะ โอ้ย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  <laughs> อาจสิบ่ถนัดปานใดเด้อจ้ะ เทิงเก็บเทิงถือกล่องก็สิบ่ใครนี่ปานใดจ้ะนี่จ้ะ งามเลย นี่แต่ยอดงามๆ เอาไปแกงแทนผักขี้เหล็กได้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ไปต้มออกก่อนเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยในการที่อาจสิบ่ถนัด <laughs> ถ่ายเนาะจ้ะ เทิงถือกล้องเทิงเก็บผัก อุ้ย ยอดงามแฮงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ สะเดาฝรั่ง ถืกแดดถืกฝนเนาะจ้ะ ข้างในแฮงงามพี่น้อง โอ้ โอ้ งามเลย นี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ เทิงเก็บเทิงถือกล้องกะสิเห็นบ่ชัดนะจ๊ะ อุ้ย ยอดแหม บ่รั่วเอเลียอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง งามแฮง เบิ่งจ้ะ อ่อนๆ เลย แล้วเดี๋ยวนะสิเก็บไปลวกใส่ตู้ไว้นะจ๊ะ ลวกใส่ตู้เย็นไว้ ก่อนมันสิแก่หมด ต้องฟ้าวเก็บจ้ะพี่น้อง อีกต้นหนึ่งจ้ะ ที่จริงอะหลายหลายเลยพี่น้อง เลือกเอา ตั้งแต่อันยอดใหญ่ๆอวบๆ อุ้ยงามแฮงพี่น้องเบิ่ง สุดยอด ถุงบักใหญ่ละจ้ะ มื้อรุ่นจังเก็บใหม่ นี่จ้ะ ถุงบักใหญ่เลย พูน อากาศดีดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อากาศดีแฮง แดดจ้ะแต่ว่าตอนเช้าๆย่างไปทำงานหนาวเย็น สายมาแดดออกอุ่น เริ่มร้อน ไหนก็อย่าลืมเด้อจ้ะถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์ พูดอีกต้นหนึ่งพี่น้องเบิ่ง ต้นนี้กำลังขึ้นยอด งามๆต้นบ่ใหญ่จ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าตัด ภาพอาจสิบ่นิ่งเด้อจ้ะเทิงถือกล้องเทิงเงิน เก็บผักเนาะจ้ะ ก็สิบ่นิ่ง นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งไว้ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายโดนัทเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะ สะเดาฝรั่งพี่น้อง เก็บข้าวเดียวได้บักหลายถุงบักใหญ่ เก็บก่อนสิมาฮอดบ้านนะจ๊ะเลิกงานมาก็ เก็บอยู่ข้างทางเนี่ยจ้ะ ทางย่างมาบ้านพอดี งามคักนี่จ้ะใหญ่ๆแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆพี่น้อง ยายโดนัทสิลวกไว้ ได้ถุงบักใหญ่จ้ะเพีย งามแห้ง ยอดอ้วรั่วเลยจ้ะเอามีหอดหอยหน่อย หอยหน่อยนำมากิน สิล้างแล้วก็ลวกไว้เนาะจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็บ่ได้เปื้อนอีหยังนักหนาหรอกจ้ะ อย่างมากก็ขี้ฝุ่น มันอยู่ข้างทางนะจ๊ะ นี่แต่ยอดใหญ่ๆงามๆนี่พี่น้อง ตอนซ่อน เป็นยาขับถ่ายระบายยาระบายอย่างดีเด้อจ้ะเนี่ย ถ้าผู้ใดธาตุอ่อนกินไปนิดเดียว นิดเดียว รับรองว่าจุดๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายโดนัทนี่ ธาตุแข็ง กินขนาดเนี้ยถึงสิ ระบายได้ สำหรับยายโดนัทเด้อนี่ เพราะว่าเป็นคนธาตุแข็งจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้มน้ำไว้แล้วนะจ๊ะ บ่ลวกนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวนะต้มเอา ต้มเอาพี่น้อง คือกันกับยอดผักขี้เหล็กเลย เมื่อวานนี่เห็นนั่นหมู่รุ่นน้อง ก็ลงในเฟซเขาบอกว่ากัน เพิ่นแกงเนาะจ้ะ เพิ่นแกงกะทิ แกงใส่หอยขมน่ะ แล้วเดี๋ยวนะเคยแกงอยู่จ้ะ แกงคือผักขี้เหล็กนั่นแหละพี่น้อง แกงใส่ยานาง ต้มจืดๆแล้วก็มาแกงใส่ยานาง แซ่บคือกันพี่น้อง งามแฮง ปีละเทื่อเด้อจ้ะ จั่งสิได้กินเนี่ย ได้กินก็ได้กินช่วงนี้นะจ้ะ หน้านี้ล่ะ เพราะเพิ่นออกยอดมาแล้ว อีกบ่โดนจ้ะ ก็แก่ เพราะฉะนั้นช่วงที่กำลังอ่อนๆจั่งซี้ เราต้องฟ้าวเก็บไว้เนาะจ้ะ เก็บไว้เฮ็ดสุกไว้เลย กินกับป่นกับแจ่วจ้ะพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บ ผู้ใดมักขมๆนี่ ผู้ใดมักกินลาบขม นี่เลยจ้ะแนะนำ สะเดาเลยจ้ะ สะเดาฝรั่งเลยพี่น้อง งามแฮง ปีนี้เก็บเทื่อที่สองเนี่ยจ้ะ เก็บมากินไปเทื่อหนึ่งแล้ว ช่วงซัมเมอร์นี่ก็สิหากินผักป่าแล้วเนาะจ้ะ ผักใดที่เฮาหูแหน่พี่น้องตอนซ่อนบ่ ยอดบักใหญ่คือยอดผักขี้เหล็กเลย อ้วนรั่วซะล่ะ ล้างขี้ฝุ่นออกนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างทางเนาะจ้ะ ก็สิมีฝุ่นเกาะฝุ่นหยัง ล้างแล้วก็เอาไป ลวก หรือว่าเอาไปต้มจ้ะ ดอกใหญ่ๆอ้วนรั่วซะละโอ้อ่อนซ้อนเลย กินได้หมดเลยเด้อจ้ะเนี่ย กลางมันก็เนี่ยอันแบบเนี่ย เนี่ยง่ายเสียอ่อนๆเลยจ้ะเนี่ย ยายโดนัทก็กินหมดเลย เพราะว่ามันกินได้หมดเนาะจ้ะมันอ่อนๆเนี่ย น้ำกำลังสิเดือดแล้วพี่น้อง ยายโดนัทใส่เกลือลงไปเด้อจ้ะ ใส่เกลือลงไปให้ผัก เขียว เขียวทนนานเนาะจ้ะ ประมาณนั้น น้ำกำลังสิเดือด ก็สิใส่ไปเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยตอนซ่อนครับ ยอดใหญ่ๆงามๆเนี่ยจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ FC กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้นะจ๊ะจั่งสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะใส่เกลือลงไป แล้วสีเขียว เขียวเป็นปกติเลย น้ำสิเป็นน้ำดำเด้อจ้ะเนี่ย น้ำสิออกแบบสีดำๆน้ำต้มนะ ต้มน้ำขมเพิ่นถิ่มเนาะจ้ะ วิธีลวกผักถ้าอยากให้ผักเขียวอยู่คือเก่าเนาะจ้ะ คงความเขียวไว้คือเก่า ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับของยายโดนัทเด้อจ้ะ คิดเองเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง รอให้เพิ่นเดือดก่อนนะจ๊ะ